สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับป้ากะลุง channel เช่นเคยนะคะ กินที่ปลูกปลูกที่กินตามรอยพ่อหลวงค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาทำแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายกันนะคะ มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันก่อนค่ะ ลูกชิ้นปลากรายค่ะ เครื่องแกงเขียวหวานผสมกับกะปิค่ะ น้ำปลา น้ำตาลโตนด หัวกะทิ หางกะทิ ผักที่เราจะใช้แกงในวันนี้นะคะ ก็มีมะระค่ะ มะเขือพวง มะเขือเปราะ ใบโหระพาค่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ เรามาลงมือปรุงกันเลยค่ะท่านผู้ชม
เรามาดูขั้นตอนในการปรุงกันนะครับ อันดับแรกก็คือ เอาหัวกะทิ เทลงไปในกระทะ ตั้งไฟนะครับ ตอนนี้หัวกะทิเดือดแล้วนะครับ เราก็จะเติมเครื่องแกงลงไปผัดนะครับ
ผัดจนหอมนะคะคุณลุง
ผัดจนหอม เข้ากันดีแล้ว ตอนนี้เครื่องแกงก็ หอมแล้วนะครับ เราจะเติมลูกชิ้นปลากรายลงไปผัด แล้วเติมหางกะทิลงไปนะครับ รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เดือดแล้วนะครับ เราก็จะเติมน้ำปลาลงไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำตาลโตนดลงไป ชิมรสชาติดูนะครับ ชิมรสชาติดูแล้วนะครับ อร่อยนะครับ นี้เราก็จะเติม มะเขือพวงกับเขือเปราะลงไป ตอนนี้ก็เติม มะระลงไปนะครับ รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะเติมใบโหระพาลงไป ตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับ
คุณลุงชิมแล้วอร่อยแล้วใช่ไหมคะ
ชิมแล้วอร่อยแล้ว เราจะเติมใบโหระพาลงไปแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม
เรียบร้อยแล้วครับ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายของเราก็เสร็จแล้วนะครับ สีสันน่ารับประทานมาก
อร่อยไหมล่ะคะคุณลุง
วันนี้ อร่อยครับ เพราะวันนี้เนี่ย ผักเราก็มีมะระด้วยนะครับคุณป้า
แกงเขียวหวานมะระนี้จะพบได้ที่ไหนคะ
ก็แถวอยุธยานะครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ ลองทำรับประทานดูค่ะ แกงเขียวหวานรสหวาน ตัดด้วยมะระขมๆ อร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามค่ะ แล้วพบกับป้ากะลุง channel ในคลิปต่อๆไปนะคะ